สวัสดีครับเพื่อนๆ นักลงทุนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์ทิศทางทองคำแบบเจาะลึก วันนี้ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลาดทองคำบ้านเราต้องเรียกว่าเจอกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เลยครับ เพียงแค่ข้ามคืน ราคาทองคำในประเทศร่วงลงหนักถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อบาททองคำ ท่านผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ เงินมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท หายวูบไปจากมือทันทีสำหรับใครที่ถือของอยู่ สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าตัวเลข คือความย้อนแย้งที่กำลังเกิดขึ้นครับ ตามตรรกะปกติ เมื่อเราได้ยินข่าวว่าสหรัฐยิงโดรนของอิหร่านตก หรือข่าวความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่กำลังเดือดพล่าน ราคาทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ควรจะพุ่งทะยานฟ้าใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น หน้ากระดานวันนี้กลับตรงกันข้าม ราคาทองคำโลกที่เคยขึ้นไปแตะจุดสูงสุด เกือบ ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์ ต่อออนซ์กลับถูกทุบร่วงลงมาเหลือ สี่พันสี่ร้อยสอง ดอลลาร์ อย่างรุนแรง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมข่าวสงครามถึงพยุงราคาทองไม่อยู่ หรือว่านี่จะเป็นกับดักของรายใหญ่ คำตอบไม่ได้อยู่ที่สนามรบครับ แต่อยู่ที่การตัดสินใจทางเทคนิคเงียบๆจากฝั่งชิคาโก เมื่อ CME หรือตลาดซื้อขายล่วงหน้าโลก ประกาศเปลี่ยนกติกาการเงินกระทันหัน ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปไขปริศนาว่าทำไมทองถึงร่วงสวนทางปืน และเราจะเอาตัวรอดจากสภาวะตลาดที่เหวี่ยงแรงขนาดนี้ได้อย่างไร ถ้าคุณชอบคอนเทนต์วิเคราะห์และอัปเดตความผันผวนของราคาทองคำอย่าลืมกด ถูกใจ แชร์ และกดติดตามช่อง พร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณติดตามแนวโน้มทองคำได้ทันทุกจังหวะครับค่ะ มาดู ที่เกิดเหตุกันชัดๆ ครับ ตัวเลขวันนี้โหดร้าย และไม่เคยโกหกใคร ข้อมูลกราฟล่าสุดชี้ให้เห็นว่า ราคาทองคำโลก หรือ spot gold ได้เคยขึ้นไปแตะระดับสูงสุด เป็นประวัติการณ์ที่เกือบ ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์ ต่อออนซ์ ซึ่งในวินาทีนั่น ใครๆ ก็ต่างคิดว่าทองคำจะไปต่อยาวๆ แน่นอน แต่แล้วภาพฝันก็สลายครับ จู่ๆ ราคาทองก็ถูกเทขายออกมา เหมือนเขื่อนแตก ร่วงลงมาทำจุดต่ำสุดที่ สี่พันสี่ร้อยสอง ดอลลาร์ มูลค่าหายไปนับพันเหรียญในระยะเวลาสั้นๆ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าท่านเผลอไปไล่ซื้อที่ยอดดอย พอร์ตการลงทุนของท่านจะเสียหายหนักแค่ไหนในวันนี้ สิ่งที่น่ากลัวกว่าราคาตกคือความผันผวน หรือสวิงครับ ราคาไม่ได้ลงรวดเดียว แต่มีการสวิงตัวอย่างบ้าคลั่ง ดีดกลับขึ้นไปที่ สี่พันหกร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย แล้วก็ถูกทุบลงมาใหม่อีกรอบ อาการเหวี่ยงแรงแบบรถไฟเหาะตีลังกา ที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัยแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้นักลงทุนรายย่อย เมาหมัด และเกิดความเสียหายหนักที่สุด เพราะจับจังหวะไม่ถูกเลยครับ ในช่วงต่อไป ผมจะเฉลยตัวการที่ทำให้กราฟดิ่งเหวขนาดนี้ ตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการเทขายเลือดสาดครั้งนี้ ไม่ใช่ขีปนาวุธลูกไหนครับ แต่คือคำสั่งจาก CME Group ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกเขาได้ประกาศใช้มาตรการที่เรียกว่า Margin Hike หรือการปรับขึ้นวงเงินวางหลักประกัน ครับ ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคชวนปวดหัว แต่ผมจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ แบบชาวบ้านครับ ลองจินตนาการว่าท่านกู้เงิน มาลงทุนซื้อทองคำเพื่อเก็งกำไร แล้วจู่ๆเจ้าหนี้ก็โทรมาบอกว่า ตอนนี้ตลาดผันผวนเกินไปแล้ว คุณต้องเอาเงินสดมาวางมัดจำเพิ่มเดี๋ยวนี้ การกระทำของ CME ก็เหมือนเจ้าหนี้โหดคนนั้นแหละครับ ที่สั่งให้นักลงทุนรายใหญ่ที่ใช้เงินกู้ หรือ leverage ต้องรีบควักเงินสดมาเติมในพอร์ตทันที เพื่อค้ำประกันความเสี่ยงคำสั่งนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะมีเงินสดถุงเงินถังกองรอไว้ เมื่อถูกเรียกเก็บเพิ่มกะทันหัน พวกเขาจึงตกอยู่ในที่นั่งลำบาก และนั่นนำไปสู่กลไกที่เรียกว่า Domino Effect ที่พังทลายราคาทองคำลงมา เมื่อนักลงทุนเจอกับคำสั่งเพิ่มหลักประกัน พวกเขาจะตกอยู่ในสภาวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทันทีครับ ทางเลือกมีแค่สองทาง คือ หนึ่ง ต้องวิ่งหาเงินสดก้อนโตมาเติมใส่พอร์ต หรือ สอง ถ้าหาเงินไม่ทัน ก็จำใจต้อง เทขายทองทิ้ง เพื่อลดภาระหนี้ และความเสี่ยง ตรงนี้แหละครับที่เกิดสิ่งที่เรียกว่า การบังคับขาย หรือ forced sell มันไม่สำคัญว่าคุณจะรักทองคำแค่ไหน หรือเชื่อมั่นว่าสงครามจะทำให้ทองขึ้นยังไง แต่เมื่อระบบสั่งให้ขาย เพื่อรักษาชีวิตพอร์ต คุณก็ต้องขาย ครับ และเมื่อรายใหญ่หลายเจ้าถูกบังคับขายพร้อมกัน มันก็เหมือนการเทน้ำมันราดลงบนกองไฟ เกิดเป็นปฏิกิริยาโดมิโนที่หยุดไม่อยู่ คนแรกขาย ราคาตก พอราคาตก พอร์ตคนที่สองก็แดง ก็ต้องขายตาม ราคาตกไปอีก วนลูปไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นแรงเทขายมหาศาลที่กดกราฟดิ่งลงเหวอย่างที่เราเห็น นี่คือเหตุผลทางเทคนิคที่โหดเหี้ยม และมีอำนาจเหนือข่าวสงครามในระยะสั้นครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาดูกันว่า นอกจากเรื่อง margin แล้ว ยังมีอีกหนึ่งแรงกดดันที่ทำให้ทองร่วง นั่นคือ แรงเทขายทำกำไร นอกจากนักลงทุนที่ถูกบังคับขายแล้ว ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ซ้ำเติมตลาด นั่นคือกลุ่มที่ตั้งใจ เทขายเพื่อทำกำไร หรือ profit taking ครับ ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ก่อนหน้านี้ ราคาทองคำโลกวิ่งขึ้นไปสูงมาก จนเกือบแตะระดับ ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์ ต่อออนซ์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แพงระยับ และตลาดอยู่ในสภาวะ ร้อนแรงเกินพิกัด เปรียบเสมือนลูกโป่งที่ถูกเป่าจนตึงเปรียะ ใกล้จะแตกเต็มที บรรดานักลงทุนรายใหญ่และกองทุนที่สะสมทองมาตั้งแต่ราคาต่ำๆ เมื่อเห็นกำไรก้อนโตล่อตาล่อใจขนาดนี้ พวกเขาไม่รอช้าที่จะ ขายหมู เอาเงินสดเข้ากระเป๋าก่อน ครับ ไม่มีใครอยากเสี่ยงถือต่อ ในขณะที่สถานการณ์ไม่แน่นอน การเทขายทำกำไรระลอกใหญ่นี้ เมื่อมาผสมโรงกับแรงขายจากการถูกเรียกหลักประกันเพิ่ม ยิ่งเหมือนการถล่มซ้ำลงไปอีกทำให้ราคาทองคำร่วงลงมาเร็วและแรงอย่างที่เราเห็น แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความน่ากลัวไม่ได้จบแค่ราคาโลกที่ร่วงลง แต่สมาคมค้าทองคำไทยของเราก็มีปฏิกิริยาตอบโต้ที่น่าตกใจเช่นกัน ท่านที่ไปหน้าร้านทองวันนี้ สังเกตเห็นความผิดปกติบนป้ายราคาไหมครับ ปกติแล้ว ส่วนต่างระหว่างราคาซื้อกับราคาขาย หรือที่เรียกว่าสเปรดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาท เท่านั้นใช่ไหมครับ แต่วันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศขยับส่วนต่างนี้ขึ้นเป็น สองร้อย บาท หรือเพิ่มขึ้นถึง หนึ่ง เท่าตัว อย่าเพิ่งโกรธร้านทองนะครับ ว่าทำไมเคี่ยวลากดินจัง ความจริงคือ นี่คือกลไกการป้องกันตัวของผู้ค้าทองครับ ในวันที่ตลาดโลกเหวี่ยงแรง ระดับร้อยเหรียญแบบนี้ ความเสี่ยงของผู้รับซื้อพุ่งสูงปรี๊ดถ้าร้านทองยังใช้ส่วนต่างเท่าเดิม เขาอาจจะขาดทุนยับเยินได้ในเสี้ยววินาที หากราคาดิ่งกระทันหัน การถ่างช่องว่างราคาแบบนี้ คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงว่า ตลาดกำลังอันตรายสุดขีด เปรียบเสมือนป้าย ห้ามเข้าพื้นที่ก่อสร้าง ใครที่คิดจะเดินดุ่มๆ เข้าไปซื้อเก็งกำไรระยะสั้น ต้องคิดใหม่แล้วครับ เพราะแค่ก้าวขาเข้าไป ท่านก็ติดลบทันทีตั้งแต่เริ่ม แล้วตัวเลข สองร้อย บาท นี้มันทำลายโอกาสของนักลงทุนระยะสั้นได้โหดร้ายขนาดไหน ไปดูกันต่อครับสำหรับสายสิ่งหรือนักเก็งกำไรระยะสั้น ผมขอเตือนด้วยความหวังดีว่า ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนทุ่งสังหารเลยครับ เพราะกำแพงส่วนต่างราคา สองร้อย บาท ที่สมาคมตั้งไว้ คืออุปสรรคชิ้นโตที่ไม่ควรมองข้าม ลองคิดดูง่ายๆครับ ทันทีที่คุณควักเงินซื้อทองคำแท่ง คุณจะขาดทุนทันที สองร้อย บาทต่อบาททองคำนั่นหมายความว่า ราคาทองต้องวิ่งขึ้นไปมากกว่า สองร้อย บาท คุณถึงจะเพิ่งเริ่ม เท่าทุนยังไม่ได้กำไรเข้ากระเป๋าสักบาทเดียวนะครับ ในสภาวะปกติ สเปรดแค่ร้อยเดียว เรายังทำกำไรไม่ง่าย แต่นี่ต้นทุนเพิ่มเป็น สอง เท่า โอกาสชนะเจ้ามือก็น้อยลงไปอีก ซ้ำร้ายไปกว่านั้น คือความผันผวนระดับนรกแตกที่เรียกว่า whiplash ครับ ราคาทองโลกสวิงขึ้นลงรุนแรงมาก มันสามารถเหวี่ยงลงไปกินจุดตัดขาดทุนของคุณจนพอร์ตพัง แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปทางเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณอาจจะวิเคราะห์ถูกทาง แต่โดนตลาดสะบัดตกรถไปก่อน เรียกว่าเจ็บทั้งขึ้นทั้งล่องครับ แล้วคำถามคือทำไมข่าวสงครามที่น่าจะดันราคาทอง ถึงแพ้ภัยข่าวการเงิน ไปเจาะลึกประเด็นนี้กันต่อครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์วิเคราะห์และอัปเดต ความผันผวนของราคาทองคำอย่าลืมกด ถูกใจ แชร์ และกดติดตามช่อง พร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณติดตามแนวโน้มทองคำได้ทันทุกจังหวะครับค่ะ หลายคนถามผมด้วยความคับข้องใจว่า ข่าวสงครามสหรัฐอิหร่านแรงขนาดนี้ทำไมราคาทองถึงไม่พุ่งคำตอบสั้นๆ คือ ในโลกการเงินระยะสั้น เงินสด มีอำนาจเหนือ ความกลัว ครับตามตำราแล้ว ข่าวความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ มักจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ดันราคาทองให้พุ่งทะยาน แต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ปัจจัยทางเทคนิคและการเงินกลับมีอิทธิพลกดดันตลาดรุนแรงกว่า อย่างเห็นได้ชัด เมื่อนักลงทุนเจอกับ Margin Call หรือความกังวลเรื่องเฟดดูดสภาพคล่อง มันเปรียบเสมือนไฟที่กำลังไหม้บ้านครับ ในสถานการณ์ที่ไฟไหม้บ้าน คุณจะไม่สนใจหรอกครับว่าข้างนอกกำลังจะมีพายุเข้า สิ่งเดียวที่คุณต้องการคือน้ำหรือเงินสดเพื่อมาดับไฟเดี๋ยวนี้ นักลงทุนจึงจำใจต้องขายสินทรัพย์ทุกอย่าง รวมถึงทองคำเพื่อเอาตัวรอด แรงกดดันเรื่องสภาพคล่องตรงหน้า จึงชนะความกังวลเรื่องสงครามในระยะยาวไปอย่างขาดลอย ครับเมื่อเข้าใจแล้วว่าทำไมราคาถึงลง ต่อไปเราต้องรู้ว่า ตรงไหนคือพื้น จุดไหนที่เรียกว่าถูกจริง ๆ ไม่ใช่แค่ราคาลวงตา เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วคำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วตรงไหนคือจุดต่ำสุด หรือที่นักเทคนิคเรียกว่า พื้นกระดาน ที่แท้จริงครับ จากข้อมูลกราฟล่าสุด ตัวเลขมหัศจรรย์ที่ท่านต้องจดไว้เลยคือ โซน สี่พันสี่ร้อย ถึง สี่พันสี่ร้อยสอง ดอลลาร์ครับ ตรงนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขสุ่มๆ แต่มันคือ demand zone หรือโซนที่มีแรงซื้อรออยู่อย่างมหาศาล เปรียบเสมือนตาข่ายเหล็กที่ขึงรอรับไว้อยู่ พิสูจน์ได้จากเหตุการณ์เมื่อวาน พอราคาทิ้งดิ่งลงมาแตะ สี่พันสี่ร้อยสอง ดอลลาร์ ปุ๊บก็มีแรงซื้อสวนกลับดันราคาดีดกลับขึ้นไปทันทีครับ นี่คือสัญญาณชัดเจนว่ารายใหญ่ หรือ Smart Money เขามองว่าราคานี้ถูกจริง และพร้อมจะเข้าเก็บของครับ ต่างจากระดับ ห้าพัน ที่เป็นแค่แนวต้านทางจิตวิทยา แต่ตรง สี่พันสี่ร้อย นี่คือฐานที่มั่น ทางประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่งมาก ที่เคยทดสอบมาแล้ว แล้วสำหรับทองคำแท่งบ้านเราล่ะ ตัวเลขสากลนี้จะแปลงเป็นจุดเข้าซื้อราคากี่บาท และจุดไหนที่น่าสนใจที่สุด ไปดูกันครับ จากราคาดอลลาร์มาแปลงเป็นเงินบาทที่เราต้องควักจ่ายจริงกันบ้างครับสำหรับใครที่แกมเงินสดรออยู่ และถามว่าซื้อตรงไหนดี วันนี้ผมมีตัวเลขสวรรค์มาฝากครับ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดตอนนี้คือ รอรับเมื่อย่อตัวหรือ buy on dip เท่านั้น ห้ามไล่ราคาเด็ดขาด โดยจุดเข้าซื้อที่ปลอดภัย แบ่งเป็น สอง ไม้หลักๆ ครับ ไม้แรก ถ้าเห็นราคาลงมาแตะบริเวณ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อย บาท นี่คือจุดที่น่าสนใจสำหรับการเข้าซื้อเบาๆ เพื่อติดปลายนวมไว้ก่อนครับ ถือว่าเป็นราคาที่ย่อลงมาจากยอดดอยพอสมควร แต่ถ้าตลาดยังตกใจไม่เลิก และมีแรงเทขายออกมาอีก ให้ท่านใจเย็นๆ และไปรอรับที่ไม้สองบริเวณ เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย บาท ครับ ตรงนี้เรียกว่าโซน ของถูกจริง ที่ความเสี่ยงต่ำลงมาก เป็นจุดที่รายใหญ่จ้องจะตะครุบเหยื่ออยู่ อย่างไรก็ตาม การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ แม้ราคาจะถูกแค่ไหน แต่ถ้าซื้อผิด จังหวะแล้วไม่รู้จักทางหนีทีไล ท่านอาจจะเจอสิ่งที่เรียกว่า กับดักกระทิง เล่นงานเอาได้คำเตือนที่สำคัญที่สุดในนาทีนี้ คือระวังสิ่งที่เรียกว่า bull trap หรือกับดักกระทิง ครับ ตลาดตอนนี้เปรียบเสมือนเกมหมากรุกที่เต็มไปด้วยกลลวง มันมักจะทำราคากระตุกขึ้นหลอกๆ ให้เราตายใจว่า ทองกลับตัวแล้ว เพื่อล่อให้รายย่อยกระโจนเข้าใส่ ก่อนจะตบราคาลงต่ออย่างเลือดเย็นเพื่อกินรวบ จุดอันตรายที่ต้องขีดเส้นแดงไว้หนาๆ คือบริเวณ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ หลายท่านจ้องจะเข้าช้อนซื้อตรงนี้ เพราะเห็นว่าราคาลงมาเยอะ แต่ถ้าท่านเข้าซื้อโดยไม่ตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ไว้ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ท่านกำลังเอาเงินก้อนโตไปเสี่ยงบนเส้นด้ายทำไมต้องเลขนี้ เพราะระยะห่างมันแคบมากครับ และถ้าหลุด เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ลงไปได้ มันคือสัญญาณทางเทคนิคที่บอกว่าเขื่อนแตก และราคามีโอกาสดิ่งลงแบบตกหน้าผาทันที การไม่กล้าตัดใจ cut loss เพียงแค่ไม่กี่ร้อยบาท อาจเปลี่ยนสถานะของท่านจาก นักเก็งกำไร ให้กลายเป็นผู้ติดดอยระยะยาว ได้ในพริบตา แต่ในวิกฤตย่อมมีสรัทธาสำหรับคนที่มองยาวกว่าคลื่นลมวันนี้ ความฝันที่จะเห็นทองคำไทยไปแตะบาทละ หนึ่งแสนยังเป็นไปได้ไหม หรือเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อไปดูความเป็นไปได้กันครับ หลายท่านอาจจะมองว่า ราคาทองคำแท่งที่บาทละ หนึ่งแสน บาท ฟังดูเป็นเรื่องเพ้อจ้อ หรือนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองกางเครื่องคิดเลข แล้วดูตัวเลขคาดการณ์จากยักษ์ใหญ่อย่าง เจ พี Morgan ที่มองเป้าหมายราคาทองโลกไว้สูงเสียดฟ้าถึง หกพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตัวเลข หนึ่งแสน บาทก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในทางทฤษฎีครับ แต่ช้าก่อนครับ การจะไปถึงจุดนั้น ไม่ใช่แค่ราคาวิ่งขึ้นเฉยๆ แต่ต้องเกิดภาวะที่เรียกว่า perfect storm ครับ เงื่อนไขแรกคือ ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและอิหร่าน ต้องไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดา แต่ต้องเข้าสู่ทางตันทางการทูตอย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะเงื่อนไขสุดโหด สาม ข้อที่สหรัฐยื่นให้ ซึ่งอิหร่านแทบไม่มีทางยอมรับได้ ถ้าสถานการณ์บีบคั้นจนหาทางออกไม่ได้ ทองคำจะเปลี่ยนสถานะจากสินค้าโภคภัณฑ์ กลายเป็นหลุมหลบภัยสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ทันทีครับ และเมื่อบวกกับค่าเงินบาทที่อาจผันผวน ตัวเลข หก หลักบนป้ายร้านทองเยาวราช ก็อาจเกิดขึ้นจริงในระยะยาว แล้วนอกจากสงครามยังมี เสาหลักอะไรอีกที่ค้ำยันไม่ให้ทองคำพังทลายลงมาในระยะยาว ไปดูกันที่ปัจจัยพื้นฐานระดับโลกครับ นอกจากข่าวสงครามที่เว่อร์หวาแล้ว ยังมีเสาเข็ม ต้นใหญ่ที่ปักลึกค้ำตลาดทองคำไว้ ไม่ให้พังครืนลงมาในระยะยาว นั่นคือกระแสโลกที่เรียกว่า De Dollarization หรือการลดพึ่งพาเงินดอลลาร์ครับ ท่านทราบไหมครับว่า แม้เราจะเทขายทอง แต่วาระตัวจริง อย่างธนาคารกลางทั่วโลก กลับกำลังทำตรงกันข้าม มีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ธนาคารกลางต่างๆ จะกว้านซื้อทองคำเข้าคลังรวมกันถึง แปดร้อย ตัน นี่คือแรงซื้อพื้นฐานที่มหาศาลมาก ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือ จีนครับ ที่มีรายงานว่าได้เข้าซื้อทองคำจากรัสเซียในปริมาณทุบสถิติ มูลค่าเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ภายในเดือนเดียว พฤติกรรมนี้สะท้อนว่าขั้วอำนาจตะวันออกกำลังเร่งย้ายความมั่งคั่ง ออกจากระบบการเงินของตะวันตก และเลือกทองคำเป็นที่ปลอดภัย นี่คือปัจจัยเชิงโครงสร้างที่แข็งแกร่งครับ ตราบใดที่โลกยังแบ่งเข้า แม้ระยะสั้นทองจะร่วงเพราะเทคนิค แต่ระยะยาวมันยังมี backup ระดับประเทศรอช้อนซื้อพยุงราคาไว้อยู่เสมอ แล้วในฐานะรายย่อยอย่างเรา ควรบริหารหน้าตักยังไงในสมรภูมินี้กำเงินสดหรือลุยต่อ ไปฟังคำแนะนำสุดท้ายครับ ท่ามกลางพายุลูกใหญ่ขนาดนี้คำถามที่สำคัญกว่า ทองจะไปทางไหน คือเราจะรักษาเงินในกระเป๋าไว้อย่างไร ครับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในนาทีนี้ชัดเจนมากครับ คือ อย่าเพิ่งใจใหญ่ครับ เอกสารวิเคราะห์แนะนำให้ท่านลดขนาดการลงทุนหลงเหลือ เพียงหนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่ของปกติสมมุติว่า ปกติท่านเคยซื้อทีละสิบบาททอง วันนี้ขอให้ลดเหลือแค่ สองถึงสาม บาทก็พอครับ เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง และเหลือเงินสดสำรองไว้แก้เกม กลยุทธ์ทองคำในตอนนี้ ท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยครับว่า ย่อซื้อ ห้ามไล่ราคา การวิ่งไล่กวดราคาตอนเขียวๆ ในตลาดที่สวิงแรงแบบนี้ มีโอกาสสูงมากที่จะไปติดดอย แต่ให้รอจังหวะที่ตลาดแดงเดือด หรือมีการทุบราคาลงมาลึกๆ นั่นแหละครับ คือโอกาสของคนที่มีเงินสดจำไว้นะครับว่า ในตลาดขาขึ้นระยะยาว การย่อตัวแรงๆ ในระยะสั้น มักจะเป็นการ สลัดเมา หรือขยะให้นักลงทุนรายย่อย ที่ใจไม่นิ่งขาย ของออกมา หน้าที่ของเราคือต้อง นิ่ง และคม พอที่จะรอจังหวะนั้นครับ สุดท้ายนี้ บทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้คืออะไร และเราควรเตรียมตัวอย่างไรสำหรับวันพรุ่งนี้ไปฟังบทสรุปกันครับ สรุปแล้ว ภาพใหญ่ของตลาดทองคำตอนนี้เปรียบเสมือนสงครามชักย่อ ระหว่างสองขั้วอำนาจครับ ฝั่งหนึ่งคือ แรงกดดันทางการเงิน ระยะสั้นที่ทุบราคาลง แต่อีกฝั่งคือ ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ และโครงสร้างการเงินโลกใหม่ ที่คอยพยุงราคาในระยะยาว ตัวเลขจิตวิทยาที่ทุกท่านต้องจับตาดูให้ดีคือระดับ ห้าพัน ดอลลาร์ครับ หากราคาสามารถดีดกลับมายืนเหนือระดับนี้ได้อีกครั้ง นั่นคือสัญญาณว่าแรงซื้อชนะแรงกดดันจากดอลลาร์ได้แล้ว แต่ถ้ายังไม่ผ่าน ก็ให้มองว่าเป็นช่วงปรับฐานเพื่อสะสมพลัง ดังนั้นการบ้านสำหรับพวกเราในวันนี้คือ ความอดทนครับ ตลาดนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนใจร้อน ให้รอราคาวิ่งเข้ามาหาในโซนที่เราได้เปรียบ แล้วค่อยลงมือ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย stop loss ทุกครั้ง เพื่อให้เราอยู่รอดและทำกำไรได้ในระยะยาว ไม่ว่าตลาดจะเหวี่ยงแรงแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ทุกท่านตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ